ใครมาทำเงินหล่นอยู่ตรงนี้วะเนี่ยตั้ง 1,000 บาทเลยนะ
เฮ้ย เริ่มเก็บเงินแล้วอะ แกรีบไปจัดการเอามอไซค์มาไปซ่อนเลย
ได้
เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีก1,000ว้าว เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีก ว้าวตรงนี้ก็มีโอ้โห เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีกโอ้ วันนี้เป็นวันที่โคตรโชคดีของกูเลยว่ะนี่เป็นวันอะไรวะเนี่ยมันดวงดีมากเลยนะวันเนี้ย
โห คุณโชคดีจังเลยนะคะเก็บเงินได้ตั้งเยอะแน่
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วสิครับโอ้ใครจะไปเหมือนคุณล่ะเงินหล่นอยู่ตรงหน้าตัวเองแท้ๆยังมองไม่เห็นอีก <laughs> โอ้ถ้าได้อย่างนี้ทุกวันก็คงดีนะเก็บได้แบบนี้ทุกวันโอ้โหนี่รวยเลยนะโอ้วันละ 5,000 10 วันก็ 50,000โอ้แบบนี้เราต้องกลับไปลาออกจากงานแม่งเลยดีกว่า <laughs> เอ้าเฮ้ย รถกูหายไปไหนวะเนี่ย กี่จอดอยู่ตรงนี้วะ คุณครับ คุณเห็นรถผมที่จอดอยู่ตรงนู้นไหมครับพอดีผมมัวแต่เก็บเงินนะครับก็เลยไม่ทันระวังเอ้าหันมาอีกทีรถผมหายไปแล้วไปไหนครับพี่เห็นไหมครับ
ไม่รู้สิคะอย่าว่าแต่รถคุณเลยขนาดเงินหล่นอยู่ตรงหน้าฉันแท้ๆเนี่ยฉันยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ยไม่น่าเลยกู แล้ว กูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยแล้วพรุ่งนี้จะขับอะไรไปทำงานเนี่ยโอ้ย เหนื่อยแล้ว
<coughs> งั้นเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันขายมอไซค์คันนี้ให้คุณดีไหมคะ
คันนี้เหรอ แล้วคุณจะขายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แพงหรอกฉันจะขายให้คุณในราคา 20,000 บาทก็พอ
20,000 บาทเลยเหรอครับ โอ้ ช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ เห็นแก่ผมที่เป็นวันซวยของผมก็ได้ วันซวยอะไรผมไม่รู้อะเก็บเงินได้ 5,000 ก็จริงแต่ผมต้องเสียมอไซค์ไปคันหนึ่งอะแบบนี้มันไม่คุ้มเลยนะครับ
แล้วคุณมีเท่าไหร่อ่ะ
ผมเก็บเงินได้ 5,000 ในกระเป๋าผมมีอีก 10,000 ทั้งหมดผมมีอยู่ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทแค่นี้จริงๆได้ไหม
ก็ได้นี่เป็นเพราะว่าฉันสงสารคุณหรอกนะ
ขอบคุณ
เอาเงิน งั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บนึงนะฉันกลับไปเอากุญแจรถมาให้คุณก่อน
ช่วยรีบหน่อยนะครับพอดีผมต้องรีบกลับไปปลูกมันสำปะหลังต่อครับรีบมากเลยนะ
ได้โอเครอตรงนี้ล่ะ
ครับ แต่จะว่าไปมอไซค์คันนี้มันใหม่กว่ามอไซค์ของเราอีกเนี่ย
เฮ้ยนี่จะทำอะไรกับมอไซค์ฉันอ่ะจะขโมยเหรอ
ฮะ นี่เป็นมอไซค์ของคุณได้ไงเล่าผมเพิ่งซื้อต่อมาจากเจ้าของมอไซค์เมื่อสักครู่นี้เองในราคา 15,000 บาทอ่ะเนี่ยเขากำลังไปเอากุญแจรถมาให้ผมอยู่
เจ้าของบ้าอะไรล่ะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะกูเนี่ยแหละเจ้าของรถ เนี่ยมึงเห็นไหมกุญแจนี่มันก็อยู่ที่กูเว้ยเฮ้ย ไปเลยนะมึงอะ
แหมกลางวันแสกๆ
ก็ยังกล้าจะขโมยรถอีก
ใช่หรือเปล่าใช่รถของคุณจริงๆหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ก็พูดหรือเปล่า
มึงคิดว่าไงอ่ะ
คิดว่าไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูโบกแม่งเลยรีบไปเลยมึงอะ เอาไปดิ
อะไรวะ เงินที่เก็บได้ก็หมดรถหายเมียก็หายโอ้ เฮ้ย
โอ๊ยนี่มึงตาบอดหรือไงฮะกูสวยขนาดนี้มึงมองไม่เห็นเหรอ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคนสวยพอดีผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เออทีหลังก็หัดดูตาม้าตาเรือบ้างไอ้จมูกโต
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับคนสวย
อะไรอีก
ไม่ทราบว่า คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ ชื่อปาล์มสถานะโสด
เธอไม่เคยรู้ว่าฉันมีใจ ไม่เคยรู้ว่าคิดยังไงหัวใจมีแค่เธอแอบรักเธอคนเดียวตลอด
ไม่มีแฟนแล้วมึงยังจะเสือกปากดีอีกเหรอ
อะไรของคุณเนี่ย
อะไรกันเหรอกูถามมึงคำเดียวนะมึงกับกูใครเป็นคนผิดวะ
ฉันเป็นคนผิดเองค่ะ
มึงพูดดังๆว่าใครเป็นคนผิด
ฉันเป็นคนผิดเองค่ะ
มึงรีบไสหัวไปเลยนะมึงรู้แล้วใช่ไหมกูอ่ะไม่ได้อารมณ์ดีเหมือนหน้าตาด้วยมึงรู้ไหมมึงไสหัวไปเลย มึงไปเลยโอ้ยนี่ไม่มีผัวยังจะมาเสือกนักเลงกูอีกมึงรู้ไหมแถวนี้กูคุมเว้ยโอ้ รถหายไม่พอเมียหาย บ้านหายอีก ดีนะจมูกไม่หายเนี่ย